พญางูบำเพ็ญศีลละขันธ์ดับสังขารแบบพระที่สำเร็จนั่งถอดจิตมรณภาพเหลือแต่ซากร่างจะขดตัวซ้อนกันเป็นชั้นแบบนี้ชูคอชันตระหง่านเป็นการเสวยชาติจุติใหม่เลื่อนขั้นภาวะของนาคผู้บำเพ็ญจนสำเร็จเสวยชาติจุติในชั้นพรหมคนทั่วไปอาจมองว่างูคือสัตว์เดรัจฉานแต่งูยังรู้จักบำเพ็ญจำศีลทำไมมนุษย์ซึ่งเป็นสัตว์ประเสริฐเกิดเป็นคนแต่ไม่ยึดประพฤติตนทำดีถือศีลมัวแต่ลุ่มหลงสิ่งใดลาภยศคือเปลือกภายนอกสิ่งสมมุติอยากให้ทุกท่านเข้าถึงแก่นแท้ของการนับถือองค์ท่านเรื่องลาภยศโชคลาภนั้นเป็นผลพลอยได้จากการปฏิบัติดีประพฤติชอบขอขอบคุณที่มาจากศรัทธาอาคมและนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง By ดาวเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ